เจอกันสมุทรปราการ you know
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันที่สมุทรปราการบ๊ายบายเป็นไงล่ะเธอทอทอได้ทอได้
Thunder X three.
ฟ้าร้อง เอ็กซ์ สาม
เอ็กซ์ สาม มันไม่รู้รุ่น TC3 ซื้อมาราคาประมาณไม่ได้ประมาณนี่ ห้าพันเจ็ดร้อย แม่เรียกว่าเงินกูทำงานทำฝึกงาน โอ ที อะไรรวมกันนี่รวมกับเนี่ยตั้ง ห้าพันเจ็ดร้อย เงินนี่มีแต่แดกเลยนี่ <laughs> มันนอนได้เลยเว้ยเออ เออดีว่ะ นี่ที่หลังนี่เออเฮ้ย มันไม่ล้มนะ อีขานี้ยังไม่ล้มอยู่ เฮ้ย โอ้ยเหี้ยเหี้ยหงาย เออ เออเออเว้ย เหี้ย กูไม่ขึ้น เออ ไอ้เหี้ยชิบหายละอึ๊บ อ่า